Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabut, ampunilah.
แล้วก็สวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน add-on ที่มีชื่อว่า Tokyo Ghoul V7 นะครับผมเนี่ย โอเควันนี้เอามาตามคำขอนะครับผมวันนี้โอเควันนี้เราจะพูดซ้ำทำไมวะเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง โอเควิธีเสกครับผมให้เราพิมพ์ไปว่าฟังก์ชันแล้วก็ส่วนของคากุเนะครับผมแล้วก็มีส่วนของคากุยะด้วยผมก็ไม่รู้ภาษาไทยมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าผม เหมือนกัน ภาษาไหนมันก็เหมือนกันนะผม คากุยะ ฟึบนี่แล้วก็ส่งพวกดวงตา ประมาณนี้มากเลยนะผมโอเคเรามาลองอันแรกกันเลยดีกว่าผมส่งเจ้านี้ผม เสียงอะไรวะ เฮ้ยทำไร พวกนางมาต่อยตีกันไม่ได้นะเพื่อน รู้ไหมเขาไม่ต่อยตีกันแล้ว ยังไม่หยุดอีกเดี๋ยวส่งเสริมให้ไปตายให้อ่ะถ้าอยากตายกันมากใช่ไหม พอใจกันหรือยัง โอเคอันแรก ฟึบ ไปส่งดวงตาของคากุเนะแต่ดอลล่าร์งงพอดอลล่าร์ตาเล เฮ้ยแป๊บนึงเราขอหาดอกต้นไม้ก่อนนะผมเพื่อความแบบเห็นชัดขึ้นนี่ส่งคากุเนะผมมีส่งเส้นเลือดอะนึกว่า ชาลิงกันนะผม เนตรวงแหวนนะ โอเคต่อไปผมฟึบ ไปส่งข้างเดียวผม เผลอๆมีขี้ตาด้วยนะเนี่ยขาวๆเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอเคส่วนมาส่งเจ้านี่ฟึบคากุยะ what คืออะไร ดอลล่าร์งงกินนมก่อน เอาตอบทำไมวะ กินนมสิเอาจะกินนม นี่ห่างออกมาโอ้โหนึกว่างูจงอางทุย ส่วนผสมของตะขาบผมคนดู หุยเห็นแล้วขนลุก ฟึบนี่ นึกว่าตะขาบ มีหางออกมาสองหางเอาคนดู แล้วก็ไม่ส่งของอู้มันอะไรวันนี้เราลองปรับเป็นดูส่ง survival ดูนะครับผมเราลองกินขนมปังดูดิ ถ้าเป็นส่งของพวกคากุเนะเอ้ยไม่ใช่ของคากุเนะส่งพวกโตเกียวกูล พวกกูลนะพวกกูลมันไม่สามารถที่จะกินอาหารธรรมดาได้ใช่ปะ ถ้ากินไม่ได้ ถือว่าสุดยอดมากโอเคเรามาลองกินกันดูนะครับผม เอาไม่หิวอีกอ๋อ วิ่งให้หิวก่อนแล้วกันเอาจะวิ่งมาจะยิงจะยิงเหรอ จะอู้เหรอฮะฮะโตกะโตกะชังโตกะชังอู้อู้มาชละมาดิฉันชอบเธอฉันชอบเธอมากๆเลยจะมาสู้จะมาสู้จะมาสู้เหรออุ้ยอุ้ยมันยิงไม่เข้าเลยว่ะ อุ้ยเชียแล้วไง อุ้ยอุ้ยตกน้ำ เอาแล้วไงอยู่มุมมองที่สองแล้ว เอาจะขึ้นไงวะเนี่ยเฮลมี ช่วยด้วยโอ้ยก็ออกไปหน่อยเถอะเนาะปีนโอเค นี่อุ้ยโอ้โหรถอาหารแป๊บเดียวหิวแล้ววะ กินเลือดดินี่กินขนมปังดิ เอ้า กินได้เฉยเลย เฮ้ยฮีโร่บายมันว่ากินได้ตามปกติผมคนดู หรือกินไม่ได้วะแป๊บนึงดูก่อนนะผมกินไม่ได้คนดูดูดิ มันติดสถานะ hungry ผม หิวเร็วแปลว่ากระหายเลือดว่างั้นนะ ไอพวกกระหายเลือด พวกกระหายเลือด สมส่งของคากุยะสี่ฟึบหลายกราดหลายกราด นี่มันอะไรกัน มันช่างขนลุกเลยขนาดนี้ โอเค แม่งเริ่มไปใหญ่กันแล้ว ฟึบอุ้ยคืออะไรอะโอ้โหเลือดขึ้นอย่างรัวๆ บินไปโคราชแล้วเข้าไปต่อที่เชียงรายคืนนี้ไม่ใช่ เวลาร้องเพลงเคสของคากุยะ ฟับโอ้ อุ้ยอุ้ย จะมาตีนักหนาวะ อุ้ยอุ้ยอย่าตีดิอย่าตีไม่ตีได้ว่าหิวอาหารโอเค คนดูแม่งใหญ่เกินมองไม่เห็นนะเราดูตรงมุมซ้ายแล้วกันนะผมคนดูว่าเป็นไง เราบินอยู่ไหมโอเค เอ้ามันดูไม่ได้ด้วยนะมันดูไม่ได้ เนี่ยอันนี้เป็นไงคนดูเห็นไหม ตัวใหญ่ไหม โคตรใหญ่ ถือว่าออกก่อนแล้วกันแคนต่อไปโอ้โหนึกว่าอะไรวะ จะเรียกไงดี นึกว่าซูซานโอผมคนดู ซูซานโอนี่ ตอนล่างงง โอเคต้นผสมเจ้านี่ผมคากุเนะผม หูร่างอะไรวันเนี้ย โอ้ไอ้มืด ตัวอะไรวันเนี้ย โอเค เรามาอันต่อไปบ้างดีกว่าผมกินนมก่อน โอเคเรามาส่วนของ ฟังก์ชันคากุเนะนะผม คากุเนะ มันก็เรียกยากอย่างนี้เนาะ คากุเนะฟึบ เอาว่ะเคอันแรกครับผม ริวไปแล้วผมอันนี้เราขอบล็อกได้ไหมเพื่อนนี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่ เอาทุบออกไหมวะฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ แล้วก็มันติดยากจังนะนี่ เอานี่เคต่อไปผม เป็นสูงข้างเดียวครับผม ทำไมก็ไม่ต้องสงสัย หนวดของดอลลาร์นะฮะดอลลาร์ลืมตัด โอเคสงสัยฟึบนี่มีปีกออกมาด้วยโอ้โห จะบินไปละ จะบินไปละ โอเคต้องส่งเจ้านี่ผมฟุบ ว้าว ปีกเล็กนิดเดียว ฟึบนี่ประมาณนี้ผมคนดู ไง เขียนต่อไปฟึมหางงูจงอางหรือหางมังป่องวะ เขียนต่อไปฟึบ มีสองหาง นึกว่าหนวด ว่า หนวดกุ้ง กุ้งหรือว่าอะไรวะช่างมันโอเคต่อไป สามหางว่ะ เอาว่ะ ดาวตกก็มาเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> สามหางเอากันดู นี่โคตรโหดส่ง คากุเนะคากุเนะผม คากุเนะคากุเนะสับสนไปหมดละโอเคส่วนต่อไปเจ้านี่ฟึบ สี่หางอีกแล้วว่ะแม่งจะมี9หางแล้วไหมเนี่ยโอ้โหพูดปั๊บแม่งมาจริงว่ะ6หาง นี่6หางก็มาโอเคต่อไปฟึบ มือข้างขวากลายเป็นส่วนของ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่องจักรแล้วกัน โอเคส่วนไปโอ้โหถ้าเป็นทรงของพวกเสื้อพวกทหารนะครับผมคนดูเนี่ยมีของการมีเส้นด้วยผมเนี่ยแล้วก็ส่งหน้ากาก คล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่ส่วนต่อไปเป็นส่งเจ้านี่ครับผม จะพูดช้าๆทำไมเนี่ย นี่ฟิป ปีกผีเสื้อ ร้ายกาจ โอเคสมมติเป็นอันนี้ผมสองหางก็มาอีกแล้วนึกว่าไงช้าง คร่าวๆประมาณนี้ผมดูนี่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 โอเคอันต่อไปส่วนเจ้านี้ผม นี่อุ้ย มีทั้งปีกมีทั้งงา โอ้โหแม่งเริ่มเหมือนช้างเขานับวันละ หูแล้วก็งา เหมือนกันนั้นเนี่ย โอเคส่วนของเจ้านี่ผมเอากินทีปุ๊บมืดเลยนี่โอเคต่อไปฟึบนี่เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เท่นะเนี่ย โอ้ อันต่อไปฟึบ ตรงขาด้วยว่าคนดูคืออะไรวะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมคือผมยังดูไม่จบนะผมคือเราจะพูดไงอ่ะก็ดูไม่จบอ่ะ โอเคส่วนผสมคากุเนะผม8ฟึบมีมีดออกมาตรงมือครับผม หลายกาด ทีเดียวต้องตายแล้ว เบาจัง โอเคต่อไปเจ้านี่ฟึบนี่ อู้ทีนี้แรงว่ะ โอเคอันต่อไปคากุเนะ13ปีกผีเสื้อจิ๋วฟิวเอาตีว่าว ฟิวโอ้โหโคตรแรงโอเคอันต่อไป นี่โอ้มีปากออกมาด้วย ว้าวดอลลาร์ตกใจกินก่อน นี่โคตรเท่อะ จะเท่หรือน่าเกลียดดี ต่อไป ว้าวอุ้ยน่าเท่สุดแล้วผม ปีกนางฟ้า Angel Wing แฟะแฟะโอ้โหตีโคตรเบาโอเคเรามาดูดอลลาร์ขอดูก่อนนะผมว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะไอเทม ฟึบโอเคหู ลืมบอกคนดูไปเลยนะครับผมว่าพวกส่งวิธีค้าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ลิงก์ description นะครับผมส่งวิธี craft นะครับผมแค่แรก เฮ้ยคืออะไรอ่ะโอ้ โอเค ช่างมาแล้วกัน โอเคต่อไป ฟึบไปส่งเกาะว่ะเอาเรื่อง คาโกเนะรีวิวแล้ว อันนี้รีวิวไปแล้วครับผมส่งพวกคากุเนะไม่ใช่คากุเนะดิส่งพวกตาของกรูนนะผมโอเคนี่ก็ไปส่งของเนื้อผม นี่เป็นเนื้อที่พวกกูลต้องกินนะผม คือพวกกูลมันไม่สามารถที่กินอาหารทั่วไปได้ผมเนื่องจากต้องกิน เนื้อของคนเท่านั้นนะครับผม เวลากินก็จะได้ฮิวนะครับผม วิธีคราฟใต้คลิปเลยตอนนี้คืออะไร อาหารหรือ อาหาร <coughs> อาหารเป็นสีเทาวะเคนต่อไปผมส่งเจ้านี่ผมคืออะไรก็ไม่รู้ผมนี่โอเคฟึบ คืออะไรอ่ะเป็นจุดๆอ่ะส่วนของคอลคาคุ แล้วก็ลิงคาคุ แฟงเมนทอส เมนทอส <coughs> ก็มาวะ แฟกเมนโท ลินคาคุคืออะไรวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่ามันคืออะไรอู้ตีโคตรแรง โอเคอันต่อไป ฟังก์ชัน คุย อู้นี่ไงคนดูไปส่งอุปกรณ์สำหรับค่าคูณเลยค่ากูนะผมโอเคอันแรกส่งเจ้านี่ผมนี่ บูนน็อกครับผมเนี่ยโคตรแรง จะไม่ทันตีเลยบอกโคตรแรงคล้ายๆกับขวานนะผมนี้ก็ส่งเจ้านี่อู้ ติดสถานะเดินช้าได้ผม slowly แต่โคตรใหญ่อะ ฝับฝับโอ้โหตีแทบไม่เข้า เวลานั่งผมฟึบเอา ไม่มีเอฟเฟกต์การป้องกันเลยหรือ ต่อไปผมส่งโดจิมะผม นี่ คล้ายๆธนูเลยนะผมดูโอเคต่อไปผมดาบเลเซอร์สตาร์วอลผมทุยไม่ใช่ นี่โอเคส่วนต่อไปผมส่งคาเนกิผมนี่ แล้วก็ส่งของ อุ้ยอันนี้มีเอฟเฟกต์การถือด้วยกันดูนี่เป็นส่วนของ ยาซอนนะผม นี่ แล้วส่งของคาเนกิอีกแล้วแต่สองหางผมอันนี้กี้สามหาง แล้วส่งของ อีสะผม อีเซอร์ นี่ก็ส่งของซอล อุ้ยนี่แม่งเท่ว่ะ เท่นะเนี่ยเท่นะเนี่ยโอเคมีอะไรอีกไหม ฟังก์ชันโอเคมันว่าจะหมดนะครับผมดูโอเคแล้วส่งของกรีฟบ้างดีกว่าผมกรีฟ โอเคเท่านี้น่าจะมีส่วนของคาเทจิฟึบก็ส่วนของพวกกระเป๋าอะไรต่างๆของบูโน่ นี่ส่วนของกระเป๋าครับผมคุณดูเห็นไหม นี่เป็นส่วนของกระเป๋าเก็บอาวุธค่ากูลนะผมนะ ฟึบสามารถที่จะเรียกอาวุธออกมาได้ตลอดครับผมเก็บปุ๊บ วิธีเก็บเห็นไหม โคตรเท่ฟึบเสกอาวุธออกมาเก็บอาวุธเป็นไง นี่สามารถที่จะเก็บอาวุธได้ด้วยครับผมโคตรโหด เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ดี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  ก็เข้ากันมานี่แหละคนดูอู้ฟึบเป็นไงโคตรเท่โอเคมีอะไรอีกไหม ข่ายนี้ผมขอไม่รีวิวนะครับผมคือเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เคมส่งหน้ากากของพวก ที่พวกกูมันใส่เพื่อปิดบังหน้าตาของพวกเขานะครับผม นี่ส่งอาวุธก็มีตรงนี้นะผมนี้ อาจจะพูดเบลอๆหน่อยครับผมนี่อันแรกฟึบ render pan ฟึบ แล้วก็อันนี้ ฟึบ อันสีดำนี่ปิดหน้าผมว่าในนี้เท่นะครับผมนี่อันนี้เท่สุดละ แล้วก็อันนี้ฟึบโหนี่ปิดทางหน้าแม่งมองเห็นยังไงวะ ส่งหน้าต่าง <laughs> ส่งกระต่ายผมนี่ แล้วก็ส่งของพระเอกแล้วนั่นเองนะครับผม คาเนกิผมนี่ เย็ด เค โคตรเท่สงสัยป้องกันเชื้อไวรัสครับผมโควิดโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมคนดูถ้าใครชอบฝากแชร์กดไลค์แล้วก็แชร์ก็กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สีนะครับผมบ๊ายบาย ตอนล่างมองไม่เห็นอยู่ไหนกัน